Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับในช่วงพลบค่ำอย่างนี้ครับ ในรายการคุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง เป็นรายการสดครับท่านผู้ชมที่ผมออกมาพบกับท่านผู้ชมเพื่อที่จะนำเอาข่าวสารบ้านเมืองที่น่าสนใจครับมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ ใครว่างก็เข้ามาทักทายกันมาให้กำลังใจกันนะครับ คืนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้ทั้งวันนะครับท่านผู้ชม หลายหลายฝ่ายครับก็จับตาครับสองเหตุการณ์สำคัญครับ เหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์แรกก็คือการพยายามที่จับจับผิด กกต.ให้ได้ครับ ว่ากกต.เนี่ยมีความบกพร่องในการจัดการเลือกตั้งเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างครับ ในเรื่องของการที่จะให้นับคะแนนใหม่เนี่ยที่ชลบุรีเขตหนึ่งเนี่ยกกต.ก็ตัดสินไปแล้วครับว่าไม่มีการนับคะแนนใหม่ แล้วที่สำคัญครับ ไอ้พวกด้อมครับท่านผู้ชมเอ่อด้อมที่เอ่อเคย ก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนในช่วงรัฐบาลลุงตู่ที่เรียกว่าแก๊งทะลุต่างๆครับ ก็เริ่มที่จะรวมตัวครับเพื่อที่จะสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศชาติของเราอีกครั้งหรือไม่เพราะว่าจะรวมตัวกันเพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ทั้งประเทศครับท่านผู้ชม ก็คอยดูกันต่อไปครับแต่ที่สำคัญครับ วันนี้พูดแต่เรื่องบาร์โค้ดครับท่านผู้ชม คิว อาร์ Code บ้างบาร์โค้ดบ้างก็แล้วแต่แหละครับตรงนั้นแหละ ที่ กกต.พิมพ์บัตรเลือกตั้งครับ ที่มันน่าสงสัยก็คือมันเฉพาะบัตรเลือกตั้งสสและก็บัตรเลือกตั้งสสเขตครับสสแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็สสเขตเท่านั้นครับส่วน บัตรลงประชามติครับไม่มีครับบาร์โค้ดตรงนี้มันไม่มี ดังนั้นก็เลยมี พวกที่เอ่อเป็นแฮกเกอร์ต่างๆแหละครับท่านผู้ชมครับเขาเก่งอ่ะพวกนี้อ่ะ <coughs> สามารถที่จะ โหลด ข้อมูลต่างๆครับแล้วก็สแกนแฮกสแกนไอ้ คิว อาร์ code ตรงนี้ ลองดูที่บาร์โค้ดนี่ครับลองสแกนดูสิ ปรากฏว่ามันไปตรงกับในส่วนของต้นขั้วและก็ ที่ ประชาชนไปลงคะแนนด้วยครับ ไอเราเนี่ยไม่มีความรู้หรอกครับผมก็ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ครับ แต่กกต.ก็พยายามที่จะออกมาชี้แจงว่าก็พยายามทำดีที่สุดแล้วครับ ทำเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการโกงครับท่านผู้ชม แต่ตรงนี้ครับ หลายๆฝ่ายเขาก็เห็นต่างกันแล้วแน่นอนก็ต้องยื่นกับยื่นให้คณะกรรมการกลางครับท่านผู้ชมก็คือศาลรัฐธรรมนูญ ชี้ขาดครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย ที่หลายฝ่ายบอกว่ามันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย มันโมฆะหรือเปล่าหรือว่าจะต้องทำอย่างไรกันต่อไปอีกครับนั่นคือเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ แต่เท่าที่ผมฟังนักวิเคราะห์ข่าวทางการเมืองคนสำคัญสำคัญบอกว่ายื่นก็ยื่นไปเถอะ ศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะวินิจฉัยออกมานะครับหรือว่าไม่รับคำร้องครับเพราะว่ากกต.เขาก็ทำเหมือนกับทุกครั้งที่เขาทำมาและก็ไม่สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เพราะว่ามีมาตรการในการรักษาความลับตรงนั้นก็ว่ากันไปครับนั่นคือเรื่อง เหตุการณ์สำคัญในบ้านเมืองของเรา <coughs> ในวันนี้ทั้งวันครับ แต่เหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งครับท่านผู้ชม คือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการพยายามที่จะ จัดตั้งรัฐบาลครับท่านผู้ชมครับ พรรคภูมิใจไทยในฐานะที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับเพราะว่าได้เสียงมากที่สุดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเสียงนี่โอ้โหมันเยอะครับท่านผู้ชม เยอะเล่นตัวได้ครับท่านผู้ชม วันนี้ครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าได้เทียบเชิญครับได้เชิญพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับสามมาพูดคุยกันก่อน ซึ่งหลักการของพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเราจะเชิญไปตามลำดับครับ เชิญพรรคประชาชนแล้วประชาชนเซโนครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่เอาด้วยครับอยากเป็นฝ่ายค้านก็เอา พรรคลำดับที่สามก็คือพรรคเพื่อไทยครับท่านผู้ชม พอหลายคนบอกว่าโอ้โหพรรคเพื่อไทยจะมาร่วมรัฐบาลจะมาคุยกับพรรคภูมิใจไทยนี่หลายคนบอกว่าปัดโธ่เอ๋ยอุตส่าห์ เออแต่งเนื้อแต่งตัวครับเดินทางไปตั้งไกลเพื่อที่จะเลือกพรรคภูมิใจไทย ให้เอาชนะพรรคหลานอังเคอร์ให้ได้เนี่ย แล้วพอมาวันนี้เออมันกลับเอาพรรคหลานอังเคอร์มาเป็นรัฐบาลอีกอะแล้วไอ้อังเคอร์เหรอมันไม่หัวเราะเยาะเหรอ โอ้โหครับนี่แหละแต่ว่าท่านผู้ชมครับต้องใจเย็นๆครับยังไม่ได้สรุปตัดสินนะครับว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทย จะได้เป็นรัฐบาลร่วมกันกับพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีการแถลงออกมาอย่างชัดเจนครับว่ามีการแบ่งกระทรวงหรือว่าตกลงกันอย่างไรครับเพียงแค่มาคุยกันครับว่าเห็นด้วยว่าจะร่วมรัฐบาล แต่หลายคนก็ใจไม่ดีนะครับท่านผู้ชม แต่คนที่ดีใจก็คือฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ฮุนเซนดีใจเอาพวกเราเตรียมเปิดด่าน แต่ผมเชื่อนะเชื่อในสปิริตของ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินครับคงไม่มีทางที่จะเปิดด่านครับถ้าเปิดด่านท่านก็ไม่มีประเทศอยู่ครับ <laughs> ท่านอนุทินไม่มีประเทศอยู่แน่นอนเลยครับ อีกพรรคหนึ่งครับท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าพรรคนี้เนี่ยมัน ต้องแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาเป็นเพื่อนกันมาตลอดครับ คือพรรคของคุณธรรมนัสครับพรรคกล้าธรรมนี่แหละ คุณ อนุทินบอกเป็นไปตามคิวครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่เอากล้าทำนะอืม ต้องเป็นไปตามคิว ก็จะเชิญพรรคกล้าธรรมมาร่วมพูดคุยด้วยเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชม และหลังจากนั้นครับคุยกล้าธรรมเสร็จสิ้นแล้วก็คุยกับประชาธิปัตย์ครับท่านผู้ชม แต่เราก็รู้แนวโน้มแล้วนะครับว่า พรรคประชาธิปัตย์ประกาศชัดเจนว่าถ้าหากว่ามีพรรคกล้าธรรมร่วมรัฐบาลเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ไม่ร่วมแน่นอน ดังนั้นตรงนี้ครับพรรคภูมิใจไทยจึงต้อง พยายามครับพยายามที่จะทำให้เสถียรภาพรัฐบาล ที่จะจัดตั้งขึ้นเนี่ยมีเสถียรภาพให้มากที่สุดครับ เพราะถ้าหากว่า ทำให้พรรคซึ่งมาร่วมรัฐบาลเนี่ยมีอำนาจต่อรองมากเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่ให้มันปวดหัวครับ ดังนั้นแนวโน้มว่าจะจะเอาพรรคเพื่อไทยและก็พรรคกล้าธรรมครับท่านผู้ชม เพราะว่าจำนวนสสนี่มันอยู่ในระดับใกล้เคียงกันอ่ะ แล้วก็ไปรวบรวมพรรคเล็กๆมาอีกส่วนหนึ่งครับ ยี่สิบสามสิบ เสียงเนี่ยให้มันได้เกิน สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบเนี่ยเวลาพรรคใดพรรคหนึ่งเขาเกิดงอนขึ้นมาเกิดพรรคเพื่อไทยงอนขึ้นมาไม่ลงคะแนนให้เวลาเสนอร่างกฎหมายที่สำคัญเนี่ย คะแนนมันก็ยังเกินสองร้อยห้าสิบอยู่ก็ไม่เป็นไร ดังนั้น ผู้เชี่ยวชาญครับผู้เชี่ยวชาญผมนี่ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญไปอ่านไปหาไปค้นมาก็เห็นแล้วครับว่า เพื่อไทยต้องอยู่ครับท่านผู้ชม มันต้องเป็นพรรคภูมิใจเพื่อเขมรครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็อาจจะเป็นพรรคภูมิใจเทาและเพื่อเขมรครับท่านผู้ชมและพรรคเพื่อเขมร <laughs> ดังนั้นตรงนี้ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปนะครับนี่สมการทางการเมืองครับตัวเลขกลมๆมันก็ต้องเป็นไปอย่างนี้แหละ คือถ้าหากว่าเราเลือกพรรค ภูมิใจไทยให้ได้สองร้อยห้าสิบมันก็จบแล้วครับท่านผู้ชม หรือว่าเลือกพรรคประชาธิปัตย์ให้ได้สักร้อยเสียงนี่มันก็จบเหมือนกันคือภูมิใจไทยจับมือกับประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็คงโอเคกันทั้งนั้นแหละครับ แต่นี่เมื่อไปเลือกพรรคเพื่อไทยแล้วก็เลือกพรรคกล้าธรรมเนี่ยได้มากกว่าพรรคประชาธิปัตย์มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละพรรคภูมิใจไทยก็คงที่จะ ไม่กล้าสลัดทิ้งทั้งสองพรรคนะครับ แล้วมาเอาพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลแล้วเอาพรรคเล็กพรรคน้อยมาเป็นพรรคร่วมมันก็ได้ครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันคะแนนเนี่ยโอ้โหปริ่มน้ำเหลือเกินอาจจะไปไม่รอดก็ได้ ดังนั้นครับวันนี้เราจึงได้เห็นครับ พรรคเพื่อไทยเข้ามาที่พรรคภูมิใจไทยแล้ว แต่หัวหน้าพรรคไม่ได้มานะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ไม่ได้มาครับเพราะว่าป่วยครับท่านผู้ชม หลายคนบอกว่าที่ป่วยเพราะชอบแต่งตัวแปลกๆมาหลายวันเลยครับท่านผู้ชม <laughs> แต่งตัวแนวพังแนวอะไรจากญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยมีท่านอาจารย์ดรยศชนันครับแคนดิเดตพรรคแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย คุณภูมิธรรมมาด้วยครับท่านผู้ชมเออคนนี้ต้องมาครับ เออ คุณภูมิธรรมมานี่โอ้โห <laughs> หลายคนบอกว่าให้แกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอีกสักครั้งดีไหม <laughs> หวาดผวากันทั้งประเทศเลยครับตอนนี้ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นคงไม่เป็นอย่างนั้นเพราะคุณ อนุทินบอกแล้วว่าจะไม่ให้หน้าตามัน ขี้เหร่ไปกว่าเดิมครับตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วและก็จะทำให้หน้าตามันดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นกว่าเดิม ที่สำคัญก็คือว่า คุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับมีสิทธิ์เลือกครับเพราะว่าคะแนนตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ยโอ้ยสบายสบายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคืนนี้ ผมจะนำเอาเรื่องราวที่ พรรคเพื่อไทยครับ เดินทางมายังพรรคภูมิใจไทยเพื่อที่จะมาพูดคุยกันแสดงตัวครับ เสียดายที่คุณ อนุทินครับไม่ให้กินอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อคราวการเลือกตั้งครั้งที่แล้วครับเขากินช็อกมิ้ลกันครับท่านผู้ชม <laughs> มาคราวนี้ไม่รู้ว่าได้กินอะไรครับนักข่าวก็ไม่ได้สังเกต ครั้งที่แล้วครับ กินช็อกมิ้ลกันครับเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนะเออ มาครั้งนี้น่าจะกินน้ำเปล่าครับท่านผู้ชมน้ำเปล่า <laughs> สบายสบายกันครับท่านผู้ชมเออจะได้กลับตัวเปล่ากันทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับกินน้ำเปล่ากันไปดีกว่าเพราะว่ามันจะไม่ได้ผูกมัดกันนะครับเอาเดี๋ยวเราจะ ฟังเรื่องราวเหล่านั้นไปพร้อมๆกันครับ ทักทายท่านผู้ชมก่อนนะครับ ภาพ background ด้านหลังของผมเนี่ย สวยอีกแล้วใช่ไหมครับ เป็นภาพยามเย็นครับที่สะพานเฉลิมพระเกียรติครับ เชื่อมระหว่างฝั่งระโนดกับฝั่งควนขนุนพัทลุงเลยครับท่านผู้ชม หรือที่เรียกว่าสะพานเอกชัยที่เขาว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมสวยมากเลยนะครับในยามเย็นๆอย่างนี้ครับ ใครมาเที่ยวสงขลาหรือพัทลุงครับก็สามารถที่จะแวะเวียนมาถ่ายภาพสวยๆอย่างนี้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ทักทายกันก่อนนะครับ คุณกัมปนาทพี่วินัทของเราครับ คุณ เอส เอฟ วี สาวยะโสธรครับ คุณนางฟ้าบอกว่าขอพวกเรารวมพลังสามัคคีและเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณนางฟ้า คุณอุทัยสิงแก้ว คุณนวรัตน์ไกรจันทร์ครับ คุณสมชายพร้อมกับคุณสมใจและคุณประภาพันธ์ที่เป็นสมาชิกครับ อืม คุณอะไรอีกครับ คุณธรรมเนียมจำลองครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เอ่อคุณจำรัดครับ ขอบคุณมากเช่นเดียวกันครับ คุณอุษาแสงน้ำรักครับ แล้วก็คุณออยอินบูลและก็คุณดาบอูดครับ โอ้โห ดาบอูดจากสุราษฎร์ครับ มาอีกแล้วคืนนี้ครับ <laughs> ไม่ต้องประกาศตามหานะครับ อาจจะกลายเป็นเรื่องใหม่ใหญ่เอาเรื่อง อาจจะมีการแค้นเคืองเกิดขึ้นได้ การเลือกตั้งอาจจะมีโมฆะไป แล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยได้ตั้งตัวอ๋อ นี่แต่งกลอนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์วันนี้แหละครับที่ มีการจับผิดครับว่าการจัดทำบัตรเลือกตั้งนั้นมันน่าที่จะเข้าข่ายนะครับทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะนะครับขอบคุณดาบอู๊ดนะครับที่ได้เข้ามา ทักทายด้วยบทกลอนครับขอบคุณมากๆเลยครับ เออใครครับที่เข้ามาคุณศิลปะและวัฒนธรรมและศิลปศาสตร์ครับท่านผู้ชมสวัสดีค่ะวันนี้ดีใจสุดๆได้ดูสด <laughs> ขอบคุณนะครับแหมได้ดูสดนี่ดีใจสุดๆเลยนะครับโอ้โหขอบคุณนะครับเอาช่วยกันทักทายกันนะครับ เอ่อใครอีกครับที่เข้ามาทักทายกันในคืนนี้ครับคุณยายเห็นด้วยจ้าครับนี่ก็เป็นประจำทุกๆคืนเลยครับถ้าไม่ไปทำบุญเสียก็จะเข้ามาชมรายการของผมครับ คุณ อืมใครอีกครับ เออที่เข้ามาทักทายครับคุณโปรเทคครับท่านผู้ชมเงินและอำนาจมาก่อนความสำคัญอื่นใดจริงๆสมที่เป็นนักกินเมืองตัวจริงโอ้โห <laughs> ไอ้เราเนี่ยคน ธรรมดาที่เป็นประชาชนเนี่ยครับท่านผู้ชมพูดอย่างไรเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ครับ ไม่ว่าพรรคไหนแหละครับท่านผู้ชม พรรคที่บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงมันก็เหมือนเหมือนกันทั้งหมดแหละครับเพราะว่า อำนาจเงินเนี่ยมันสามารถที่จะง้างกับง้างจิตใจของคน พามือของคนเนี่ยให้ไปกาในช่องซึ่ง มีเงินมาหางเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามาทักทายกันครับ คุณ Good Forever ครับแต่ถ้าผลงานไม่เข้าตาอีกรอบน่าจะ ล้มน้ำน่าจะสมน้ำหน้าซ้ำครับขอบคุณมากๆเลยครับ ใครอีกครับอ่ะคุณดาบอู๊ดอีกบทกลอนหนึ่งครับไม่อ่านก็กระไรอยู่ก็ต้องอ่านนะครับ คงจะต้องกล้าทำย้ำความคิด ไม่ยึดติดทำเพื่อไทยให้ไปต่อ ความรู้สึกภูมิใจไทยให้มาก็พอ คงต้องรอรัฐบาลประสานใจครับ บทกลอนยอดเยี่ยมจริงๆที่จริงน่าจะให้เป็นครูนะไม่น่าจะไปเป็นตำรวจนะครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นครูภาษาไทยก็น่าจะดีนะ คุณอัธราชครับขอบคุณมากๆเลยครับนี่เป็นสมาชิกครับ แล้วก็คุณสุวัฒน์ครับนี่ก็เป็นสมาชิกเช่นกันครับสื่อมันไวครับรับแล้วพิจารณากันให้ดีก่อนครับอ่ะโอเคครับ คุณออยอินบูลครับทักทายกันเรียบร้อยแล้วครับ คุณอะไรอีกครับที่เข้ามาทักทายครับคุณจริตสุดาครับ ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามาทักทายกันในช่วงแรกของรายการครับ เอาละครับเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยในวันนี้ครับ มาตามคำเชิญครับ ได้รับบัตรเชิญมาเรียบร้อยที่พรรคภูมิใจไทยครับ ก่อนที่จะถึงเรื่องนั้นครับท่านผู้ชม ผมเห็นข่าวนี้และนึกยิ้มในใจครับท่านผู้ชม วันนี้ครับท่านผู้ชม พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนรูปแบบโลโก้พรรคครับท่านผู้ชม จากพื้นสีแดงสดขาวแดงครับท่านผู้ชม วันนี้เปลี่ยนเป็นอโนนครับท่านผู้ชม เป็นน้ำเงินขาวครับท่านผู้ชมเป็นน้ำเงินเป็นหลัก โอ้โหทำไว้เพื่อรอท่าภูมิใจไทยครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่อยู่เป็นจริงๆครับพรรคเพื่อไทยเนี่ย พรรคเพื่อไทยอยู่เป็นครับ ยอมสลัดแดงเปลี่ยนสีโลโก้เป็นน้ำเงินเข้ม ล็อกดีลครับร่วมตั้งรัฐบาล วันนี้ครับจากกรณีเมื่อช่วงบ่ายวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แกนนำระดับสูงของพรรคเพื่อไทยนำโดยนายยศชนันวงศ์สวัสดิ์นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนายภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำพรรคครับ เราได้ยินชื่อของแกนนำพรรคเพื่อไทยแล้วสะดุ้งไหมครับท่านผู้ชมโอ้โหสะดุ้งมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม เออมาแล้วเพื่อไทยเขามาครับท่านผู้ชมไม่รู้เพื่อประเทศไหนกันแน่เดินทางมาถึงที่ทำการพรรคภูมิใจไทยตามคำเชิญของนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับเพื่อพูดคุยแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นครับเสียดายไม่ให้กินช็อกมงช็อกมิวหรือว่ากินกาแฟเย็นหรือว่ากินลาเต้หรือว่ากินอะไรที่มันโอ้ยมันสนุกสนานกันบ้างไม่เห็นนะครับบรรยากาศนั้น ต่อมาครับสิ่งที่สร้างความตกตะลึงให้กับโลกโซเชียลมากที่สุดครับ ก็คือความเคลื่อนไหวบนหน้าเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของพรรคเพื่อไทยครับ ที่มีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์จากโลโก้พื้นหลังสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ มาเป็นโลโก้สีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีสัญลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยครับท่านผู้ชม โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับชาวเน็ตต่างเมาส์กันสนั่นว่าอาจเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงการหลอมรวม หรือการทำข้อตกลงทางการเมืองครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อเสถียรภาพของรัฐบาลชุดใหม่ครับท่านผู้ชม ต่อจากนี้ไปครับเพื่อไทยนี่ต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวครับท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่าเจ็ดสิบกว่าเสียงนี่มันพูดอะไรดังๆไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมต้องครับผมครับ เออเอามือกุมเป้ากางเกงครับท่านผู้ชมเอามือเอามือกุมเป้ากางเกงยืนตรงๆครับครับผมครับผม <laughs> ต้องอย่างนั้นครับแหมก่อนหน้านี้แล้วโอ้โหใหญ่เสียเหลือเกินเลยครับพรรคเพื่อไทย วันนี้ครับก็มาเรียบร้อยแล้วครับก่อนมาครับเปลี่ยนเอาใจพรรคภูมิใจไทยจริงๆครับท่านผู้ชม นี่ภูมิใจไทยถึงใจอ่อนเพราะอะไรท่านผู้ชม <laughs> เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะเพื่อไทยตอนนี้มีแต่ตกต่ำครับ ต้องขอบคุณนะขอบคุณท่านอาจารย์ยศชนันที่เข้ามากอบกู้พรรคได้ ส่วนหนึ่งนะถ้าไม่มี Director ยศชนันเนี่ยผมว่าอาจจะเหลือสสคงระดับห้าสิบคนสี่สิบคนก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม ดังนั้นครับเปลี่ยนโลโก้พรรคเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ก็ถึงเวลาแล้วครับบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้นะครับ พรรคภูมิใจไทยเชิญมาเรียบร้อยครับเขาพาดหัวข่าวว่า เพื่อไทยจูบปากพรรค ภูมิใจไทย โอ้โห <laughs> กินน้ำยาบ้วนปากมาแล้วหรือยังไม่รู้นะอนุทินลั่นครับเรื่องบาดหมางในอดีตลบออกให้หมดครับท่านผู้ชม เรื่องบาดหมางที่เคยไล่ออกจากรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยลืมเลยครับคุณอนุทินแต่ว่าการเมืองเขาลืมกันง่ายๆครับท่านผู้ชม เขาไม่จำอ่ะ เขาเรียกว่าเจ็บแล้วไม่จำอ่ะคุณอนุทินเนี่ย <laughs> เจ็บแล้วไม่จำคอยดูกันต่อไปครับว่าเป็นอย่างไร ยศชนันครับนำทีมเพื่อไทยหนุนภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ด้านอนุทินแย้มอยากให้ทำงานร่วมกันไม่แบ่งเส้นขอให้ลบความบาดหมางในอดีตเตรียมคุยกล้าทำตามสเต็ปต่อไปครับท่านผู้ชม เอาละครับ แน่นอนครับ ให้ลดความบาดหมางครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นครับไม่รู้ลบได้ไหมเขาชะโดงอ่ะ เขากระโดงอ่ะไม่เขาชะโดงเขากระโดงนี่ลบได้ไหม คดีหัวสวลบได้ไหมเพื่อไทยอ่ะ เออ อืมเพื่อไทยถามด้วยว่าเรื่องนั้นล่ะคลิปอังเคิลลบได้ไหมอย่ามาพูดถึงได้ไหม <laughs> ต่อรองกันบ้างเลยครับท่านผู้ชมเรื่องในอดีตที่เกิดขึ้นน่ะ เออ เรื่องที่ไม่ให้ร่วมรัฐบาลให้ร่วมแต่ว่าเอากระทรวงมหาดไทยคืนมาเนี่ยเออลืมนะลืมนะ <laughs> ครั้งต่อไปครั้งนี้นะที่จะถึงนี่ขอมหาดไทยกลับได้ไหม <laughs> คอยดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ วันนี้ครับ ที่พรรคภูมิใจไทยครับ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับพร้อมด้วยนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรค นายศรีศักดิ์พวงเกตแก้วแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย นายวราวุฒิศิลปะอาชาครับว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยนายยศชนันวงศ์สวัสดิ์ครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเลขาที่เอ้ยไม่ใช่ครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยและนายภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวร่วมกันภายหลังเสร็จสิ้นการหารือถึงแนวทางจัดตั้งรัฐบาลครับ โดยคุณอนุทินกล่าวว่า รู้สึกเป็นเกียรติที่ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยกรุณาแวะมาหารือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าดูจากคะแนนแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่เพื่อไม่ให้เกิดสุญญากาศก็ได้มีการหารือมาระดับหนึ่งแล้ว ได้ข้อสรุปว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยยินดีที่จะสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งเรามีการวางไทม์ไลน์ไว้ว่า เมื่อเราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะมีการเชิญแต่ละพรรคตามลำดับ และขอความร่วมมือเพื่อให้ประเทศของเราเดินหน้าไปอย่างราบรื่นและจากนี้ไปครับก็จะคุยกันมากขึ้นเพื่อลงรายละเอียดในการจัดตั้งรัฐบาลครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงก่อนหน้านี้ตอนหาเสียงหรือก่อนร่วมรัฐบาลให้ลืมๆกันไป เออเหมือนคุณอนุทินบอกลืมๆกันไปเอออย่าเอามาเป็นเรื่องซึ่งจะบาดหมางจิตใจกันอีก คุณอนุทินกล่าวอีกว่า พรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเรามองไปข้างหน้าครับและเห็นว่าบุคลากรคุณภาพของทั้งสองพรรคน่าจะมีความสามารถมากเพียงพอที่จะผลักดันและนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่มั่นคงแข็งแกร่งยั่งยืนเป็นที่คาดหวังของประชาชนคนไทยได้ ผมว่า <laughs> บุคลากรที่มีความสามารถของพรรคเพื่อไทยครับ มีสองคนครับท่านผู้ชมที่อยากขอร้องครับขอร้องคุณอนุทินครับ ว่าถึงแม้จะมีความสามารถมากสุดๆครับท่านผู้ชม ก็อย่าเข้ามาร่วมรัฐบาลเลยครับอย่ามาเป็นรัฐมนตรีอะไรทั้งสิ้นครับ <laughs> คุณสมศักดิ์เทพสุทินครับขอให้แกพอแล้วครับท่านผู้ชมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนี่ก็ขอให้พอครับ แล้วก็แถมอีกคนนึงครับท่านผู้ชมภูมิธรรมเวชยชัยก็ขอให้พอครับคอยเชียร์เด็กพอครับท่านผู้ชม <laughs> ถ้าเอาคนคุณภาพทั้งสามคนนี้มาเป็น มาร่วมรัฐบาลแล้วมาเป็นรัฐมนตรีอีกเนี่ย <laughs> ประชาชนคนไทยบอกว่าแล้วไหนบอกว่าหน้าตาดี <laughs> ตอนนี้มันปากเบี้ยวเสียแล้ว <laughs> ขี้เหร่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหคอยดูกันต่อนะครับท่านผู้ชม เมื่อถามว่าได้มีการพูดคุยหารือเรื่องแบ่งกระทรวงต่างๆหรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าจะมีการพูดคุยกันต่อจากนี้อีกหลายครั้งครับไม่ใช่พูดครั้งนี้ครั้งเดียว ถามว่าจะมีการเชิญพรรคกล้าธรรมมาหารือเรื่องการ จัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าจะต้องให้เกียรติพรรคที่มีจำนวนที่นั่งในสภาผู้แทนตามลำดับอย่างไรก็ตามในส่วนของพรรคประชาชนแสดงเจตจำนงแล้วว่าไม่มาร่วมครับ คุณอนุทินยังแสดงถึงเป้าหมายร่วมกันของทั้งสองพรรคว่าเราได้หารือกันซึ่งมั่นใจว่าบุคลากรของแต่ละพรรคนี่มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์มุ่งมั่นที่จะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองครับขอให้เรากลับมาทำงานร่วมกันนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักอะไรที่ไม่เข้าใจในอดีตเป็นเรื่องธรรมดาต้องลบออกไปให้หมดเดินไปข้างหน้าและขอความร่วมมือทำงานแบบร่วมกันจริงๆไม่มีการแบ่งเส้นแบ่งเขตเป็นการร่วมกันในฐานะรัฐบาลร่วมกันบริหารราชการแผ่นดินไปด้วย ประสิทธิภาพด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจให้ดีที่สุดครับท่านผู้ชม เมื่อถามว่าจากการหารือมีเงื่อนไขอะไรหรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าเรามาร่วมกันตรงนี้ได้แสดงว่าเรามีข้อสรุปและเป้าหมายร่วมกัน นั่นนะสิท่านผู้ชมครับเขาหารือกันมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เขาจะเปิดตัวอย่างนี้เนี่ยเขาจีบกันมาหลายครั้งแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ต้องจีบแล้วมองหน้ามองตากันก็รู้ใจแล้วครับท่านผู้ชมครับว่าจะเอาอย่างไรกันเนี่ยชัดเจนกันอยู่แล้วครับท่านผู้ชม เมื่อถามย้ำว่าครับจะมีการเชิญพรรคกล้าธรรมซึ่งเป็นพรรคอันดับสี่มาร่วมรัฐบาลเมื่อใด นายอนุทินระบุว่าเดี๋ยวค่อยทยอยเทียบเชิญเพราะเราต้องการความแข็งแรงครับท่านผู้ชม เออตอนนี้อ่อนแออยู่หรือเปล่าไม่รู้ต้องการความแข็งแรงครับท่านผู้ชมโอ้พูดอย่างนี้มันก็เหมือนว่าต้องการคะแนนเสียงให้มัน เยอะๆเข้าไว้ครับจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของ งูหงงูเห่าอะไรเข้าอีกในอนาคตครับ คุณอนุทินยังพูดติดตลกกับสื่อมวลชนว่า ไม่แสดงความยินดีกับตนหรือ วันนี้แต่งงานของฉันนะ ครับ วันนี้ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ นำศรีภรรยาครับไปจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่พาหนีกันไปหลายๆที่แล้วครับท่านผู้ชม อยู่ร่วมหอลงโรงกันมาหลายปีนะครับท่านผู้ชมเพิ่งได้โอกาสดีวันนี้ครับจดทะเบียนสมรสครับท่านผู้ชม แสดงความเป็นเจ้าของที่ชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องให้ใครมาว่า <laughs> ว่าขี่รถที่ไม่มีทะเบียนอยู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตำรวจจะจับให้ <laughs> คุณอนุทินบอกแล้วทำไมไม่มีใครที่แสดงความยินดีกับผมบ้างล่ะ ที่ยังต้องจดวันพรุ่งนี้คุณอนุทินสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์เออมาจดวันนี้วันศุกร์ที่สิบสาม เออตามฝรั่งก็ว่าศุกร์สิบสามนี่ <laughs> ไม่รู้นะครับคงจะถือเคล็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ผู้สื่อข่าวจึงสอบถามว่าจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยเป็นอย่างไรบ้าง และทำไมถึงเลือกวันนี้ นายอนุทินกล่าวเพียงว่าลูกจะเข้าโรงเรียนแล้วเลยแต่งไม่ฉลองอะไรทำกันแบบเงียบๆกันท่านผู้ชม โอ้ยขับรถที่ไม่มีทะเบียนมาตั้งหลายปีแล้วครับลูกจะเข้าโรงเรียนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหจราจรทำไมถึงมองไม่เห็นแล้วนี่คุณอนุทินขับรถไม่มีทะเบียนอยู่เพิ่งจดทะเบียนในวันนี้ครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นวันดีฤกษ์ดีครับที่มีพรรคเพื่อไทยเข้ามาร่วมหารือในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยครับก็ขอให้คุณอนุทินโชคดีมีความสุข กับครอบครัวใหม่ครับกับศรีภรรยา และขอให้ตั้งใจในการทำงานบริหารบ้านเมืองครับย้ำว่าอย่าให้ประชาชนผิดหวังนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามชมการไลฟ์สดของผมในคืนนี้ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกข้อความครับที่ได้เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นอย่างดีในทุกๆคืนครับ คืนนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ